มิถุนาเวียนมาครบมาบรรจบครบอีกปีนี้และนะเป็นวันเกิดหลวงปู่จาลงฟ้าส่งมา สาลพระเกราปราดโูรง้ยโ้เดี๋ยววันวันอายุวัฒนมงคลนี่นะฮะ มันมันใส่ไม่ได้มันต้องใช้คำกรนใหม่เพิ่มมัรู้เมื่อที่แถเมื่อคืนวันถ้าสมมติว่าพวกเราเราพูดกันเนี่ยได้ไหมเป็นวันเกิดของปู่ท่านแต่ว่าเอาแบบบู่หน้าร้องแล้วสันเถินแบบนี้นะเป็นวันเกิดท่านเพราะว่ามันไม่น่าจะผิดแต่ว่าเรามาใช้คําแสดงมุทิตาจิตทาหลังทุกคนต่างมาแสดงมุทิตาจิต ในวันคล้ายวันเกิดของพระเด็จพระคุณท่านถ้าเป็นคําร้องเนี่ยเป็นวันอายุวัฒนะคนทั่วไปก็ไม่รู้เรื่องนะใช่หรือจะยังไงดีใช่ใช่ภาษาชาวบ้านเปภาษาชาวบ้านในบ้านดีกว่านะคิดคิดตามเราเนาะตามตามท่ความเป็นจริงอ่ะถ้าเกิดเป็นวันอายุวัฒนะคนทั่วไปไม่รู้วันอะไรไม่ต้อไม่น่าจะใครเพราะที่เขาไม่ได้คิดมากมันก็ไม่ได้มีเป็นภาษาเรียกของเราเป็นภาษาเรียกของ จะบ้านทุเย<ป>์มีเราลองเออเลให้คนฟังเ,ออเานงเา,บบานะนไม่เป็นไรเราลองให้บ้านฟังเราไม่ได้รลองให้หลวพ่อฟังคนเดียวอือบ้านออได้เคยเ่อะไรกถอายุวัฒนะเป็นวันได้ไปเจ็ดมีอยู่แล้วไป ไปเามีอยู่ในาไม่เอวไเลยคำาไปนันเป็นคำป้ายเป็นคำเรียนเชิญอทางอ่าไอ้นั่นเป็นทางการันท้าเชื่อหมายวาะว่าเราร้องกันเองเราแต่ว่าพมันถรงเกิดส่วนะเนอะเกิดชั้นอะไรเนี่ย แต่เรารู yeah. oh, ้อยู่อ่าใช่บอกเป็นวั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 นยุวันาท่านรญยะว่างั้นไหมแต่ว่าคําคําคําพูดของชาวบ้านทั่วไปก็วันเกิดวันเกิดวันโอ้วันนี้วันเกิดหลวงพ่อคูณวันเกิดใช่เพราะว่านี่แะจะมีแบบนั้นก็ได้ไงนะนะวันเกิดหลวงพ่อเอาวันเกิดหลวงพ่อคูณหลวงพ่อวันนี้บนเดยร์มำว่าคำว่าวันยุวัฒนา มันไม่มีมันไม่เคยจะมีแต่เราทำป้ายทำป้ายได้ว่าเป็นวันยุวะนะป้ายได้แต่วันเกิดเรารู้กันอาญาติโยมรู้กันอาญาติโยมรู้มีอาจารย์พโยมเป็นวัยมั้ยจมตไวไปนิดมั้ยแก้ไม่ได้มันใหญ่ไรเปิดไปแล้วแต่ว่าเราไม่เป็นไรเราแต่บระคำมันจริงๆมันก็มันก็แฉ่ชนทำนองชวนฟังแหละฮะฮะ เอ่แน่บอว่ามันนี่มันไม่ยาวเท่าไหร่แต่ใช้เยื่อนเอาครับ <c oughs> ครับครับ

สก,การพระเทระปราดผู้รู้พระครูประดิษฐ์าศาส,สนาการขอขานไขจะร้องแหลแบบย่อๆพอเข้าใจในวันที่แสนยิ่งใหญ่มากบุญญาวันที่สิอมิถุนาเวียนมาครบมาบรรจบครบ อีกปีนี้แล้วนะเป็นวันเกิดหลวงปู่จำนงฟ้าส่งมาให้สืบบาสนาของบาลีอ ไม่ไม่อาจย์ไม่เป็นไรครับจันจันผมว่าเดี๋ยวถ้ามันขึ้นหน่อยกันนะเรื่อยไปได้แล้วหยียบแล้วนะตรงนี้